เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Scarlet Battle นะครับผมเป็นเกมโปเกมอนในมือถือนะครับผมที่อ้างอิงจากเซิร์ฟหลักถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไหนแน่นอนนะครับผมแปลโดยตรงเลยนะครับแปลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมคือแปลให้กับ ผู้เล่นที่แบบว่าทำให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับผมไม่ใช่แบบแปลมั่วแปลอะไรนะ อันนี้คือแปลแบบตรงจริงตามเซิร์ฟหลัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับเกม Scarlet Battle นะครับเกมตัวเกมนี้นะครับก็จะเปิดให้เล่นจริงๆจังๆนะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมที่เราเล่นอยู่ก็จะเป็นเวอร์ชั่นทดลองนะครับหรือว่า closed beta นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะพาไปสมัคร closed beta กันก่อนเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียนเรากดเข้าไปเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะ ปั๊บเข้าให้ อ่า มาถึงแล้วเดี๋ยวเรากดสมัครไปก่อนเลยนะครับผมสามารถกรอกไปได้เลยนะ อืม เดี๋ยวพี่ขอกรอกแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคเมื่อกรอกรหัสของตัวเองเสร็จแล้วนะครับให้เรากดไปที่ I'm not a robot นะครับอ่าแล้วก็อ่านเอานะครับผมใครใครไม่เก่งสามารถเอาเครื่องเอาโทรศัพท์มาแปลได้เลยนะครับผมนะครับผมอ่ะเมื่อมันติ๊กถูกแล้วนะครับเรากดสมัครไปได้เลยนะครับ อืมแล้วก็ทำการกดย้อนกลับได้เลยนะครับเราปัดออกได้เลยนะครับแล้วก็เอามากรอกตรงนี้นั่นเองนะครับผม ปั๊บปั๊บ โอเคเท่านี้ก็ทำการเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ากดเข้าเกมได้เลย นะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับ closed beta นะครับผมก็ ผมบอกเลยว่า closed beta แจกเยอะนะครับรีบเข้ามาด่วนเลยเหลืออีกห้าวันเองนะครับผมเราไปดูที่ประกาศกันก่อนนะครับประกาศตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า Scarlet Battle นะครับเป็นเกมโปเกมอน turn-based สุดมันพร้อมให้เหล่าเทรนเนอร์เข้ามารวบรวมและพิชิตโปเกมอนแล้ววันนี้นะครับผมสำหรับช่วง closed beta เปิด Open Beta ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับ gift code closed beta gift code สำหรับทดลองนะครับผมมี skin เก้าเก้าเก้า weapon เก้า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 นะครับผมฮีโร่เก้าเก้าเก้าแล้วก็อัปเกรดเก้าเก้าเก้านะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าแจกสุดจริงนะครับผมสำหรับ closed beta ใครอยากทดลองอยากใช้โปเกมอนไหนนะครับแนะนำเลยนะ closed beta ให้มาทดลองเล่นกันก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปที่กลุ่มของเกมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับ Scarlet Battle นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมนะนะก็คือสำคัญจริงๆนะครับผมเพราะเวลาเขามีกิจกรรมอะไรมาอัปเดตนะครับจากอัปเดตในกลุ่ม Facebook นะครับผมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมนะครับแจกของต่างๆนะครับอยู่ที่กลุ่ม Facebook เท่านั้นเลยนะครับผมอ่าเราเข้ามากันเลยดีกว่าในเกมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะเราพูดมาเยอะแล้วนะครับ อ่าพอเปิดเข้ามานะครับก็จะมีเนื้อเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้ใครก็ สามารถใครอยากรู้ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ อืม เปิดมาก็ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะนะครับผมตัวเกมก็จะเป็นแนว Turn Based นะครับผม Battle Skill ใส่กันนั่นเองนะครับนะครับผมก็ตั้งชื่อก่อนแล้วกัน อ่าตั้งชื่อแล้วก็เลือกตัวนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลย แล้วก็เลือกโปเกมอนตอนเริ่มเกมได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าเลยตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ มันสำคัญตรงที่ของเขาแจกแบบอลังการงานสร้างมากสำหรับโค้ด beta ผมเพิ่งเคยเห็นเซิร์ฟไหนแจก เยอะขนาดนี้มาก่อนดูนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้อย่าตกใจนะ อันนี้เป็นของขวัญเฉยๆอะไรธรรมดาเฉยๆนะครับ อ่าเรามาดูกันที่ระบบนะ ระบบปุ๊บมาถึง แจก อันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบเวลเลยนะ ก็คือเวลตันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเงิน point นะครับ สิบ เอ็ม ก็คือสิบล้านอะนะครับผมสิบล้านเลยนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็คือ จะเป็นตัว S S S นะครับผมถึงเก้าตัวนะ นี่มีเก้ากล่องเลยนะครับผม อ่า ก็สามารถมาเอากันได้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีตัวละคร S ทุกตัวในเกมเลยนะครับผมร้อยตัวเลยนะนะครับ ใครอยากทดลองตัวไหน ใครอยากทำอะไรนะครับ สามารถมาทดลองในเซิร์ฟเวอร์ ทดลองได้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเปิดจริงแล้วจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ทดลองแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะตรงนี้นะครับผม โอเค ไปดูกันที่แลกรหัสกันก่อนนะครับผม ให้เข้ามาที่ฟันเฟืองนะ แล้วก็กดไปที่แลกรหัสแรกนะครับผม อ่า เราพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ที่เขาบอกมานะ ก็คืออันแรกก็คือ skin เก้าเก้าเก้า นั่นเอง ไป จริงๆผมเข้ามาดูไว้แล้วแหละ เขาแจก skin แบบอลังการงานสร้างมากดูสำหรับ skin แรกนะ เพลิงศึก เอ้ย เพลิงศักดิ์สิทธิ์แห่งพรหม อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ โอ้โห เนี่ย อันนี้เท่จริงนะครับ อันนี้เท่จัดเลย อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ กบหรือเปล่าวะ อันนี้กบหรือเปล่าวะ เงา ดาบแห่งป่าไผ่ โอ้โห มันมันเท่จริงนะครับผมดู skin แต่ละตัวดิ แล้วผมก็พยายามจะรีวิวนะตอนนี้ แต่มันเท่แทบทุกตัวเลยนะครับดู โอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับผมโค้ดต่อไปนะ ก็คือ weapon เก้าเก้าเก้า นั่นเอง เก้าเก้าเก้า ตรงนี้นะครับจะเป็นอาวุธนั่นเองนะครับ อาวุธติดตัวของตัวละครนะครับ อ่ะผมจะมารีวิวแต่ละอันให้ดูนะครับผมแต่ผมไม่เก่งเท่าไหร่นะสำหรับการใส่อาวุธนะนะครับผมผมบอกเลยว่า อันเนี้ยผมผมรู้แค่ไอ ผมรู้แค่ไอเนี้ยใส่ให้เมกามิวทูผมรู้แค่นี้เลยนะครับผม อันที่เหลือผมแบบยังไม่รู้นะ อืมดูการแปลครับ อันนี้คือแปลแบบตรงตัว เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ผมบอกนะครับ แปลจากเซิร์ฟหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการแบบเอาไปแต่งเองเลยนะ อันนี้ ฮีโร่ เก้าเก้าเก้า นะครับ อ่าไปเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นโปรไฟล์นั่นเองนะครับผมโปรไฟล์เอาไว้ เอาไว้ใส่อ่ะนะครับเอาไว้ใส่แล้วก็เวลาเราไป battle กับใครเราก็จะเป็นตัวนั้นนั่นเองนะครับนี่อย่างเท่นะครับแต่ละตัวอันต่อไปเลยอันสุดท้ายเลยนะครับผมสำหรับอัปเกรดเก้าเก้าเก้านะไปกดครับ ปรับเข้าให้นี่อัปเกรดมีหินทางด้านหินอเนกประสงค์ด้วยอันนี้คือ rare มากๆเลยแล้วก็เป็นที่อัพเวลโปเกมอนนั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอัพอัปเกรดโปเกมอนต่างๆนานานี่นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผม ประมาณนี้สำหรับของที่แจกนะครับผมสำหรับโค้ดนะเดี๋ยวผมพาไปเอาสำหรับ โปเกมอน S กันก่อน นะครับเท่าที่ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นเมกามิวทู วาย มากกว่านะครับเพราะเพราะว่าผมชอบไงเออไม่มีอะไรหรอกนะครับผมชอบแต่ผมว่า มิวทู เอ็กซ์ น่าจะตีแรงกว่าไหมนะครับดูจาก stat แล้วนะครับ อ่ะผมลองเอามิวทู เอ็กซ์ มาดีกว่าผมเล่นมิวทู วาย บ่อยละเอาตรงๆนี่ฮะแต่ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับโปเกมอนมากเท่าไหร่เลยนะครับผม ผมรู้แค่ไม่กี่ตัวเองนะผมก็ไม่รู้จะมารีวิวอะไรในส่วนนี้นะครับผมนี่นี่นี่มีตัว S บวกด้วยนะครับผมมีถึงร้อยตัวเลยนะเราแบบเลื่อนหากันแบบยับๆเลย นะครับ โอ้โหเลื่อนกันแบบไม่หวั่นไม่ไหว ก็สามารถมารับโปเกมอนตรงนี้กันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปเอาโปเกมอนเข้าทีมก่อนสองตัวเอง นะผมก็เอามาแค่นี้พอ เนี่ยผมไม่เยอะแยะไม่วุ่นวายอะไรนี่ฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านระบบการเติมเงินของเกมนี้กันก่อนนะครับผมอ่ะให้กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมกดบวกไปเลยผมบอกเลยว่าสำหรับ Scarlet Battle นะครับง่ายมากๆเลยสำหรับการเติมนะ นะครับผมนี่เขามีข้อมูลมาให้เลยนะครับมีข้อมูลมาให้เลยปุ๊บกดมาปุ๊บเราสามารถเลือกเติมได้เลยนะครับผมหรือเราก็เช็คข้อมูลก่อนก็ได้ว่ามันตรงหรือเปล่าแล้วเราก็สามารถมาเลือกได้เลยว่าเราจะเติมกี่บาทนะครับตอนนี้ก็คือคูณสามสิบนะนะครับผมเดี๋ยวรอรอเซิร์ฟเปิดวันที่หนึ่งพฤษภานะครับเรามาเจอกันเลยเดี๋ยวดูว่าผมจะเติมเกมนี้กี่บาทนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเค อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันที่ ยู ไอ ดี ก่อนวิธีการดู ยู ไอ ดี นะครับอ่ะตรงนี้สำคัญนะครับผมเวลาเขาถามว่า ยู ไอ ดี กับเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับเราก็กรอกไปได้เลย ยู ไอ ดี สองสี่สาม แล้วก็ขีดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมอ่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะถ้าท่านผู้ชมอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็สามารถกรอกเซิร์ฟเวอร์นั้นไปได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับระบบ Arena นะครับก็คือเราจะไปสู้เราจะไปท้าสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับผมนะแล้วก็มาสู้กันนั่นเองนะครับเหมือนคล้ายๆกับไต่ rank ตอนนี้ผมอาจจะอยู่ที่ rank bronze ไงผมเพิ่งมาใหม่นะครับอ่ะอันนี้อาจจะอยู่ Glorious นะครับผมอันนี้คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยนะพลังสองร้อยล้านนะครับผมคือแบบเวอร์มากๆอ่ะคนนี้น่าจะเล่นในโค้ด beta มานานแล้วด้วยเราก็ดูค่าพลังของทีมตัวเราด้วยนะไม่ใช่ไปท้าสู้มั่วนะครับผม นะก็เหมือนแบบเราอยู่แหลงบอลจะไปท้าสู้กอเลียสมันก็ไม่ไหวปะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสามารถกดข้ามได้แล้วก็กดเร่งได้นะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนทางด้านการอัปเกรดโปเกมอนนะครับผมอ่ะ เราเห็นอันนี้ใช่ไหมเราเข้ามาแล้วใช่ไหมเราก็กดไปเลยนะครับสำหรับโปเกมอนที่เราอยากอัปเกรดนะพี่เข้ามา Mega Mewtwo X นะครับผมเราก็กดไปเลย up level หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ Quick up level ก็คือ up level รวดเร็วนั่นเองนะครับผมเราสามารถปื๊ดปาร์ตได้เลยนะครับผมถ้าเรามีเยอะนะเราสามารถปูดปาร์ตได้เลยนะครับ ปูดปาร์ตไปเลยนะแบบปูดอืม ก็คือโค้ด beta เขาแจกมาเยอะอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครอยากทำตัวไหนก็ ใส่ได้เลยนะตรงนี้กดใส่ได้เลยปาร์ตนี่เป็นไงโคตรเร็วอ่ะนะครับอาวุธตรงนี้ก็คือแบบเก่งจัดเลยดู stat ทางด้านตรงนี้ได้ ดู stat ทางด้านตรงนี้ได้นะครับสำหรับอาวุธนะ โอเคเรามีสามตัวเราก็เอาแค่สามอันก่อน นะครับ แค่นี้ผมว่าก็น่าจะสู้คนอื่นได้อยู่ละนะครับ เอานี้ใส่นี่นะครับอันนี้ก็จะมี status นะครับตรงนี้สามารถอัปเกรดได้ถ้าเรามีอาวุธหลอมวัสดุหลอมนะครับสามารถทำให้มันเต็มตรงนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ อ่าพัฒนาตรงนี้ก็สำคัญนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนตรงนี้นะครับผมให้เราไปเก็บทางด้านของด่านนะผมบอกเลยว่าด่านสำคัญมากเลยนะครับผมอ่ะก็คือนะครับด่านเราจะได้เป็นวัตถุดิบมาวัตถุดิบเอามาอัปเกรดโปเกมอนของเรานั่นเองนะครับผม ยิ่งเล่นเยอะยิ่งอัปเกรดได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถกดอัตโนมัติแล้วก็กดเร่งความเร็วได้ด้วยนะตรงนี้แล้วก็กดสามารถกดข้ามถ้าไม่ตายได้นะครับก็สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปสอนโหลดทางด้านเกมนี้กันก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงการสอนโหลดนั่นเองนะครับผมพี่จะทิ้งลิงก์ทางด้านของลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์เพจของ เกมนี้นะครับผมลิงก์เว็บของเกมนี้นะครับผมแล้วก็ลิงก์กลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ละกันนะครับผมสำหรับเม้นปักหมุดนะสามารถโหลดกันได้เลยนะครับผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมนะครับให้เราทำการเลื่อนลงมานะครับผม เลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมเราจะมีเป็นทางด้านของ Android นะครับผม iOS แล้วก็ พี ซี นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับใช้ได้แค่ Android นะ iOS นะครับอนาคตมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ พี ซี ในอนาคตมีแน่นอนนะครับผมตอนนี้เขาก็กำลังเร่งพัฒนากันอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเปิดแค่เบต้าอยู่ทดลองเล่นกันอยู่นะครับผมก็ Android นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาปุ๊บ กดเข้ามาที่ไทยปั๊บนี่เรากดคลิปได้เลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กดดาวน์โหลด anyway ไปเลยนะครับแล้วก็กดดู detail นะครับก็ประมาณนี้นี่ครับ หนึ่งจุดแปด จิกนะครับผม Scarlet Battle เมื่อโหลดเสร็จเนี่ยครับสามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะเกมนี้เล่นยาวๆ